เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของเอ่อการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศที่จะมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชก็ต้องนำเรียนนะครับว่าในช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนก็จริงแต่ความชื้นก็ค่อนข้างจะสูงเพราะฉะนั้นในส่วนของประเด็นคำถามยอดฮิตเวลานี้ มันเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรก็คือผู้ปลูกทุเรียน ดอกยังไม่มาดอกน้อยดอกยังไม่พอ ดอกน้อยดอกไม่พอเราจะจัดการอย่างไรดีเพราะถ้ามันไม่ออกเนี่ยกระเทือนหรือกระทบต่อผลผลิตของเราแน่นอนพี่น้องเกษตรกรครับวันนี้ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับคือจากกรณีที่ได้มีข้อมูลเข้ามาจากพี่น้องเกษตรกรก็บอกว่าเริ่มมาแล้วคือผมก็ต้องนำเรียนนะว่าณเวลานี้สภาพอากาศโดยรวมเนี่ยถือว่า ผ่านวิกฤตการณ์ไปใบยางพาราก็ร่วง อายุใบก็ได้อากาศก็เอื้อเขาก็ต้องออกดอกดังนั้นก็อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรไปสำรวจอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้ดอกรุ่นใหญ่ของรุ่นน่าจะเป็นรุ่นใหญ่รุ่นสุดท้ายกำลังเริ่มทยอยกันมา เพราะฉะนั้นในส่วนของคำถามตรงนี้ผมก็จะนำเรียนนะครับว่าจะทำเป็นคลิปสาระความรู้ ติดตามข่าวสารตรงนี้กันต่อครับเป็นคำตอบเฉพาะในแต่ละแนวทางการจัดการว่าถ้าทุเรียนของเราดอกยังน้อยดอกยังไม่พอหรือดอกยังไม่ออกเนี่ยในต้นเหล่านี้เราควรจะจัดการอย่างไรก็ ติดตามฟังกันนะครับในส่วนของสาระ ในวันเสาร์นี้ วันนี้เป็นวันพฤหัสสาระเพื่อเศรษฐกิจของเราก็เป็นเรื่องของเงาะซึ่งเงาะก็กำลังจะบานในส่วนของวันศุกร์เองนะครับมี ประเด็นในเรื่องของลองกอง ท่านที่มีลองกองเองก็ถามว่าแล้วมีอะไรจะไปกระตุ้นตาดอกลองกองได้ไหมติดตามกันในวันศุกร์ครับ แต่ก่อนอื่น ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ทราบไหมว่าก่อนที่พืชจะผลิตดอกออกผลได้นั้น พืชจะต้องใช้เวลาในการสะสมความสมบูรณ์อย่างเพียงพอ โดยการสร้างใบใหม่เพื่อใช้เป็นพื้นที่ผลิตและสะสมพลังงาน และหากความสมบูรณ์เพียงพอแล้ว พืชไปกระทบกับสภาพอากาศที่เหมาะสม ต้นที่สมบูรณ์จะออกดอกได้เร็วกว่าและมากกว่า ดังนั้นชาวสวนจึงควรให้ธาตุอาหารทางระบบราก เพื่อให้พืชได้สะสมความพร้อม โดยการราด ที เค ซอ หนึ่ง และ ที เค ซอ สอง อย่างละ ห้าสิบ ซีซี ต่อต้นต่อใบอ่อนหนึ่งรุ่น จะช่วยส่งเสริมการออกดอกได้เร็ว และไม่พบปัญหาดอกฝ่อดอกร่วงอีกด้วย
ที เค ซอ หนึ่ง และ ที เค ซอ สอง อาหารเสริมทางดินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเร่งผลอ่อนโตเร็ว ทุเรียน เงาะ ลองกอง มะม่วง และไม้ผลทุกชนิด ในระยะติดผลอ่อน ควรทำให้ผลเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง เร่งให้ผลโตเร็ว ป้องกันผลร่วง เพิ่มการติดผลด้วยการพ่น High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์พ่น สองถึงสาม ครั้งทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน และดินควรมีความชื้น High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์จะทำให้ผลอ่อนโตเร็ว ลดการหลุดร่วง เพิ่มการติดผล High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์ทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้าน
ไรแดง ไรระบาด ไรดื้อยาพ่นเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่ ปัญหาเหล่านี้แก้ไขได้ด้วย ยาเชื้อเมทาซาน เพราะเมทาซานเป็นเชื้อราเมทาไรเซียมที่เข้มข้นในรูปแบบสปอร์แห้ง ใช้ป้องกันกำจัดไรแดง ด้วงและหนอน ใช้เมทาซานที่อัตรา ห้าร้อย ถึง แปดร้อย กรัม ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เมื่อพบการระบาด หรือใช้เมทาซานอัตรา สามร้อย กรัม ร่วมกับสารเคมีกำจัดไรแดง จะได้ผลเร็วและคุมได้ยาวนาน เมทาซาน สินค้าคุณภาพจากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ละลายหมด ไม่ตกค้าง ไม่ดื้อยา หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี ทุกสาขาและร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน จบปัญหาไรด้วยเมทาซาน
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ใช้สีในก้อนสองพันนะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ สีเนก้อนสองพันนาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้สีเนก้อนสองพัน <laughs> สวนฉันก็ใช้สีเนก้อนสองพันใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ครับผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้สามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับ เนื้อหาสาระเพื่อเศรษฐกิจของเราก็เป็นในส่วนของเงาะ ประเด็นของเงาะนั้น สาระในเช้าวันนี้เราจะนำเสนอในประเด็นเรื่องของการเพิ่มปริมาณผลผลิต หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเราจะต้องทำให้กระบวนการผสมเกสรของเงาะนั้นติดผลได้มากที่สุดได้ดีที่สุด ประเด็นในส่วนของสิ่งที่ผมได้นำเสนอมาแล้ว ถ้าพี่น้องเกษตรกรที่ได้ติดตามทางรายการนะครับ ท่านจะได้รับฟังในเรื่องของปัจจัยหลักที่เราจะนำมาเพิ่มผลผลิตเงาะก็คือฮอร์โมน เอ็น เอ เอ หรือ Naphthalic acid อย่างเช่นตัวออกซินของบริษัทโซตัส ในส่วนของ เอ็น เอ เอ หรือออกซินนั้น เราได้นำเสนอเป็นความรู้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ก็มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่าตัวฮอร์โมน เอ็น เอ เอ ตัวนี้ หรือออกซินในเงาะนั้นใช้เพื่ออะไร ใช้เพื่อฉีดเพื่อการเปลี่ยนเพศ หมายความว่าทำเงาะในช่อดอกให้เป็นดอกตัวผู้ ใช้เพื่อกระตุ้นตาข้างหรือส่งเสริมการออกดอก ใช้เพื่อล้างช่อดอก หมายความว่าดอกชุดนี้ติดไม่ดี อาจจะเกิดจากในกลุ่มของเชื้อราหรือปัจจัยอื่นๆ เราก็จะทำการล้างช่อดอกชุดนี้ออกไป แล้วก็สร้างช่อดอกชุดใหม่ เพื่อให้เขาติดดีขึ้น นั่นคือในส่วนของเอ่อการนำเอาประโยชน์จากฮอร์โมน เอ็น เอ เอ หรือออกซินเนี่ยมาใช้ ซึ่งผมก็ได้นำเสนอเป็นสาระความรู้ซึ่งทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอย่างในกรณีที่เรานำมาใช้เพื่อส่งเสริมการออกดอกคู่กับปัจจัยจะเป็นปุ๋ยไบโอเมอร์ เอ็กซ์ตร้าเค นูเทคซุปเปอร์เค เจ็ดสิบสาม สามสิบสี่ หกสิบสอง สามสิบหก สารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในเรื่องของกรดอะมิโน มีแคลเซียมบอรอนนะครับ ตัวออกซินก็จะใช้ที่อัตรา ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร นี่คือประโยชน์ที่เราใช้เพื่อการส่งเสริมการออกดอกตาข้าง ส่วนต่อมาเราใช้เพื่อเปลี่ยนเพศ หมายความว่าเราจะฉีดไปที่ช่อดอก อัตราที่ใช้ ถ้าอากาศร้อนจัดมากๆเนี่ยเราจะใช้แค่เพียง สาม ซีซี ครึ่ง หรือ สามจุดห้า ซีซี ต่อน้ำ ห้า ลิตร อย่างวันนี้เนี่ยเราก็จะใช้ที่ประมาณ สี่ ซีซี ต่อน้ำ ห้า ลิตร แต่ถ้าอากาศหนาวมากเราก็จะใช้ ห้า ซีซี ต่อน้ำ ห้า ลิตร ฉีดเจาะไปที่ช่อดอก เพื่อให้ดอกนั้นเปลี่ยนเป็นดอกตัวผู้ หรือเราอาจจะใช้ตัว เอ็น เอ เอ หรือออกซินเนี่ยไปป้ายยอดตรงตำแหน่งยอดช่อเด่นๆในทรงพุ่ม เพื่อให้เขาเป็นเปลี่ยนหรือเป็นดอกตัวผู้ทั้งยอด ก็มีการทำกันอยู่ ต่อมามีลักษณะของการนำไปใช้ประโยชน์อีกอัตราหนึ่งก็คือ พี่น้องเกษตรกรเกรงว่าดอกจะติดไม่ดี ท่านก็จะเอาตัวออกซินเนี่ยในอัตรา สามสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ร่วมกับปัจจัยอื่นๆพ่นบำรุงใบดอกไปเลย เขาเรียกว่าบ่ม คำว่าบ่มก็คือบำรุง ดอกเหล่านี้ก็จะมีอัตราการเป็นตัวผู้ตัวเมียติดดีขึ้น อันนี้คือบำรุง ส่วนต่อมาในกรณีที่ดอกไม่พัฒนาไปตามเป้าหมาย ตามที่เราต้องการ มีปัญหามาโรคมแมลงหรืออันอื่น เราต้องการที่จะให้ช่อดอกชุดที่กำลังบานชุดนี้ให้หลุดล่วงไป ตรงนี้เราเรียกว่าล้างช่อดอก การล้างช่อดอกเราก็จะใช้ที่อัตรา แปดสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ฉีดพ่นให้ดอกเหล่านี้ร่วงไปภายในเวลาสามวันหลังจากนั้น พี่น้องเกษตรกรก็จะไปบำรุงไปกระตุ้น การจัดการน้ำการใช้ปัจจัยปักชักนำให้ออกดอกก็จะเร่งดอกชุดใหม่ออกมาดอกชุดใหม่ออกมาก็จะมีอัตราการติดสูง นี่คือเราทบทวนนะครับในส่วนของประโยชน์ของการใช้ฮอร์โมน เอ็น เอ เอ ในเงาะ แต่สำหรับประเด็นในเช้าวันนี้ ก็ต้องนำเรียนว่าขณะนี้เงาะชุดใหญ่ก็ใกล้จะบาน คือคำว่าใกล้จะบานเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของช่อสะเดาเขาจะมีลักษณะช่อดอกพองขาวอมเหลืองสวยงามอันนี้คือช่อที่ได้รับการบำรุงดูแลมาอย่างดี เมื่อเขาบานการบานนั้นเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นเรื่องของสิ่งที่เราทราบกันอยู่แล้วว่า สวนส่วนใหญ่จะไม่มีต้นตัวผู้ สวนที่มีต้นตัวผู้บางท่านนั้นเป็นพี่น้องชาวสวนรุ่นเก่าซึ่งมีความมานะพยายามก็จะมีการเปลี่ยนยอดเอาต้นตัวผู้ไปขยายไปเปลี่ยนยอดเป็นเงาะในสวนของท่านสลับแซมกันไปจะมีอัตราการติดสูง แต่ปัจจุบันเราไม่มีถ้าไม่มีเราก็ต้องใช้วิธีการไปฉีด ในการใช้ในส่วนของฮอร์โมน เอ็น เอ เอ หรือออกซินที่จะไปเปลี่ยนเพศของช่อดอกเงาะนั้น ผมก็จะนำเสนอโดยละเอียด ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจพฤติกรรมของเงาะก่อนนะครับว่าเงาะเป็นพืชที่ จะพร้อมรับการผสมเกสร ในช่อดอกเงาะเนี่ย ตัวเมีย จะพร้อมรับตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงประมาณสิบเอ็ดโมงเช้า เร็วกว่านี้ก็ไม่รับ ช้าสายกว่านี้ก็จะ เสียหายเพราะอะไร เขาไม่เปิดรับผสมเกสร ข้อระมัดระวังก็คือยิ่งอากาศร้อนแห้งแล้ง เขาบอกว่าเกสรตัวผู้จะมีอัตราการเหี่ยวและร่วงได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้น ในเหตุผลตรงนี้แหละครับจึงทำให้เงาะมีอัตราการติดต่ำ ยิ่งถ้าใครให้น้ำไม่ดีช่อดอกเกสรผู้ผู้ร่วงหมดตัวเมียก็จะไปเป็นขี้คลอก เพราะฉะนั้น การที่เราจะไปเปลี่ยนเพศของช่อดอกเงาะนั้น ท่านจะต้องมีความเข้าใจในหลักการตรงนี้ด้วย เริ่มจากกรณีของการ ที่เราจะเลือกอัตรา ผมย้ำนะครับว่าวันนี้อากาศเย็นนิดนึงมีลมแรง ก็จะใช้ที่อัตราของ เอ็น เอ เอ หรือออกซิน สี่ ซีซี ต่อน้ำ ห้า ลิตร นี่คืออัตราที่ใช้ เวลาที่ควรพ่นล่ะจะต้องเป็นเวลาเช้าทำไมถึงต้องเช้าก็เพื่อให้ตัวออกซินที่ละลายแล้วเนี่ยเปียกและเกาะอยู่ที่ดอกได้นานมีเวลาซึมซับ ถ้าอากาศร้อนจัด อาจจะเป็นพิษได้ อาจจะทำให้ช่อดอกแห้งได้ ดังนั้นย้ำว่าพ่นแต่เช้า ในลักษณะของการพ่นนั้นเราจะใช้สารละลาย แล้วก็ใช้อุปกรณ์จะเป็นกระบอกอัดลมจะเป็นปั๊ม อย่างไรก็ตามครับท่านจะต้องไปแปลงหัวนิดนึงให้ลำที่เราจะฉีดพุ่งขึ้นไป เจาะไปสู่เป้าหมายเป็นลำตรงไปที่ช่อดอก ในตำแหน่งช่อดอกนั้นเราก็จะใช้อยู่ประมาณสักตารางเมตรหนึ่งต่อช่อโดยประมาณมันไม่ได้มีสูตรสำเร็จหรอกครับ บางสวนนี่บอกไม่เอาว่าลำบากตีเป็นกากบาทเลยฉีดขึ้นฉีดลงแล้วก็ตีขวางเป็นกากบาทก็แล้วแต่ครับแต่ว่าโดยหลักการก็คือประมาณหนึ่งตารางเมตรต่อหนึ่งช่อเด่นช่อเด่นคือช่อที่สวยช่อที่สมบูรณ์และเป็นช่อที่สูงกว่าเขา ประการต่อมา ในลักษณะของการที่เราจะพ่นได้นั้นต้องเข้าใจนะครับว่าเมื่อเราพ่นฮอร์โมน เอ็น เอ เอ หรือออกซินไปแล้ว ในระยะเวลาสามวันหลังจากพ่นดอกที่บานเขาจะร่วงแต่ดอกที่กำลังจะบานใหม่จะเป็นตัวผู้ เพราะฉะนั้น เวลาที่เราจะทำการฉีดพ่นนอกจากช่วงเช้าฉีดไปที่ช่อดอกโดยตรงแล้วเราจะต้องฉีดไปที่ช่อดอกที่เริ่มมีการบานแล้วจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ ฉีดไปที่ช่อนั้นนะครับ เราก็จะได้ประโยชน์เพราะอะไรเมื่อหลังจากที่เขาได้รับสารสามวันเขาเป็นตัวผู้ก็จะตรงกับในส่วนของช่อดอกอื่นๆเป็นดอกที่บานชุดใหญ่พอดี กระบวนการผสมเกสรก็จะได้ดีขึ้นในการฉีดเราจะไม่ผสมอะไรที่เป็นปัจจัยอื่นๆเลยนะครับผมย้ำว่าก็จะมีแค่ในส่วนของฮอร์โมน เอ็น เอ หรือออกซินแล้วก็น้ำ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็ทำทำความสะอาดให้เรียบร้อยพ่นในช่วงเช้าแล้วก็เจาะไปที่ช่อดอกโดยตรง ทีนี้ประเด็นในส่วนของกรณีนี้ ให้เข้าใจว่านี่คือการ ทำดอกเฉพาะยอด ในหนึ่งตารางเมตรต่อหนึ่งช่อดอกโดยประมาณกรณีของดอกที่ได้รับผ่านกระบวนการทำเป็นดอกตัวผู้เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ดอกเขาโรยถ้าเราได้มีการดูแลจัดการอย่างดีเขาจะออกดอกรุ่นใหม่และดอกรุ่นใหม่เหล่านั้นก็จะติดผลได้ดีเป็นอีกครั้งหนึ่งได้นะครับคือให้เข้าใจนิดนึงว่าโดยพฤติกรรมของดอกเงาะเนี่ย เหมือนกรณีล้างช่อดอก ดอกที่ออกมาแล้วเราฉีดทำลายทิ้ง แล้วสร้างดอกรุ่นใหม่ดอกรุ่นใหม่เขาจะติดง่ายและติดได้ดีด้วย อันนี้เป็นเรื่องเอ่อที่เรา สามารถจะติดตามจากประสบการณ์และก็ข้อมูลจากพี่น้องชาวสวน ประการต่อมา ในลักษณะของ การที่เราจะ ใช้วิธีการอื่น กับการใช้ฮอร์โมน เอ็น เอ หรือออกซิน ก็คือการไปทาที่ยอด ตรงนี้มีพี่น้องเกษตรกรหลายท่านก็ทำกันอยู่นะครับ ก็คืออ่าท่านอาจจะใช้ตัวสันมีดขูดตรงยอดช่อเด่นๆในเงาะเนี่ยอาจจะสักแปดยอดสิบยอดก็แล้วแต่ แล้วก็ใช้สำลีชุบ เอ็น เอ แล้วก็แปะเข้าไปตรงนั้น หลังจากนั้นเขาจะกลายเป็นช่อตัวผู้ นี่ก็คือแนวทางที่สอง ในส่วนของอีกวิธีหนึ่ง อีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือกรณีของการที่เราจะใช้ดอกตัวผู้ คือดอกตัวผู้เนี่ย ประเด็นนั้นต้องเข้าใจนะครับว่า มีจำหน่ายอาจจะเป็นกิโลกิโลละหนึ่งร้อยบาท ตามพื้นที่ที่มีการปลูกเงาะ การใช้ดอกตัวผู้มา แล้วมาขยำน้ำ แล้วทำการพ่นทันที โดยการปรับละอองให้พ่นไปในส่วนของที่ดอกที่กำลังบาน ส่วนใหญ่แล้วย้ำตรงนี้นะครับว่า เราจะ ดำเนินการคือเราจะนำช่อดอกตัวผู้มาใส่ มาขยำน้ำ ในถังสองร้อยลิตรประมาณสามกิโล ในผ้าขาว กรองนะครับ ต้องมีผ้ากรอง ไม่งั้นดอกเขาก็จะล่วงหล่นไปอยู่ในน้ำ ขยำน้ำแล้วก็กรองเสร็จ ในหนึ่งถังนี่นะครับ เราก็จะนำไปฉีด ในช่อดอกเป็นละอองเป็น ส่วนของการกระจายละอองเกสร ซึ่งผมย้ำว่านั่นหมายความว่าช่อดอกในต้นชุดนั้นจะต้องมีผ่านการบานมาแล้วเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือในช่วงบานตั้งแต่โคนช่อไปถึงกลางช่อ เราก็จะใช้กระบวนการผสมเกสร และเมื่อบานชุดสุดท้ายคือครึ่งช่อหลังเนี่ย เราอาจจะใช้วิธีการใช้ตัวผู้แช่น้ำ แล้วก็นำไปพ่นเป็นละอองฝอยในช่วงเช้า ต้องย้ำว่าต้องช่วงเช้าเท่านั้น เพราะเงาะพร้อมรับผสมตั้งแต่เก้าโมง ทีนี้ประเด็นนั้นก็อยากจะอธิบายว่าการที่เรานำเอาละอองเกสรตัวผู้มาขยำน้ำ ไม่ใช่เราขยำทีละหลายๆถังนะครับ ท่านต้องทำให้ใช้ให้เสร็จหมดภายในหนึ่งชั่วโมง ขยำถังนี้แล้วก็พ่น ส่วนถังต่อไปนั้น เราก็จะต้องขยำใหม่ แล้วพ่นให้หมดภายในหนึ่งชั่วโมง จะทำให้ประสิทธิภาพสูงสุด เหตุทำไมถึงต้องเป็นเช่นนี้ คือเราต้องเข้าใจครับว่าเมื่อเนื้อเยื่อของพืชเนี่ยไปจมอยู่ในน้ำ มันจะดูดซับน้ำเข้าไปในเซลล์ อาจจะทำให้เซลล์แตก เมื่อเซลล์แตกละอองตัวผู้ก็จะไม่เป็นประโยชน์ นี่คือเรื่องสำคัญที่เราต้องย้ำ ในหนึ่งถังขยำเสร็จต้องพ่นให้เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมง แล้วเราก็มาทำถังต่อไป ซึ่งตรงนี้อยู่ที่พี่น้องเกษตรกรจะจัดการก็แล้วกัน ไม่ใช่ทำถังนี้แล้วแช่ไว้สามชั่วโมงกว่าจะหมด ตัวละอองตัวผู้จะเสื่อมครับ วิธีการนี้ เป็นวิธีที่เหมือนกับทิ้งทวนครั้งสุดท้าย ในลักษณะของช่อดอกในสวนเนี่ยบานไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละเหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราเกรงว่าอัตราการติดไม่ดีเราก็จะทำเช่นนี้ นี่คือแนวทางในการจัดการทั้งหมดที่เป็นการใช้เพื่อทำให้ดอกของเงาะ มีกระบวนการผสมเกสรที่ดี แต่ว่าประเด็นอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่อยากจะให้มองข้ามครับคือการบำรุงดอก สารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโน อะโทนิกโบลอนเทรนเนอร์คือปัจจัยเหล่านี้นะครับมีความจำเป็นที่จะทำให้ดอกนั้นมีความสมบูรณ์ ดอกสมบูรณ์ดอกจะขาวเหลืองพองสวยงาม นั่นคือสิ่งที่เราต้องดำเนินการ ทีนี้มาดูกันต่อครับว่าเอาถ้าแล้วถัดจากนี้ไปล่ะกรณีเทคนิคในการบ่มช่อดอก การบ่มช่อดอกหมายถึงเป็นการที่พี่น้องเกษตรกรท่านอาจจะทำงานโดยละเอียดอย่างนี้ไม่ได้ ท่านก็อาศัย เอ็น เอ เอ นี่แหละครับในอัตรา สามสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ร่วมกับปัจจัยอื่นๆแล้วก็พ่นบำรุงไปเลย ในดอกเท่ากับว่า เทคนิคอันนี้มีทั้งรายงานที่ว่าได้ผลดีขึ้นกับไม่มีความแตกต่างแต่เป็นเทคนิคที่พี่น้องใช้กันอยู่ คืออัตรา สามสิบ ซีซี ร่วมกับปัจจัยต่อน้ำ สองร้อย ลิตรพ่นบำรุงดอกนะครับอันนี้ก็คืออีกแนวทางที่เราเรียกว่าบ่มดอก เสร็จแล้วพอหลังจากนี้ถัดไปเนี่ยกระบวนการผสมเกสรก็จะเกิดขึ้น กระบวนการผสมเกสรของเงาะผมย้ำนะครับว่าสาเหตุที่เงาะติดไม่ดีเพราะว่าอากาศร้อนแห้งแล้งเกสรตัวผู้จะเหี่ยวแห้ง ก่อนตัวเมียพร้อมรับผสม อายุของเกสรตัวผู้หรือละอองเกสรตัวผู้นั้นเขาจะสั้นดังนั้นการให้น้ำให้สม่ำเสมอให้มีความชื้นให้ดอกสดใสเป็นการยืดอายุของเกสรตัวผู้ ตัวเมียก็จะพร้อมรับผสมตั้งแต่ เก้าโมงเช้าไปจนถึง สิบเอ็ดโมง เราจะต้องกระจายละอองเกสรตัวผู้ให้ไปตกเขามีเวลาที่จะผสมเกสรตัวนี้อยู่ประมาณ สาม ชั่วโมง นี่คือกระบวนการทั้งหมด ทีนี้เรามาดูต่อว่าเอาถ้าหากว่าเรา ต้องการที่ไปดูแล้วเกิดกระบวนการที่มันผสมไม่ดีมีโรคดอช่อดอกแห้งมีราดำมีหมอกลงน้ำค้างแรงมีเชื้อรา ลักษณะดอกเนี่ยมันขำมันช้ำมันมีเหมือนมีเชื้อรามีเมือก เราไม่ต้องการชุดนี้ให้ติด เราจะล้างช่อดอก ทำได้ครับ วิธีการก็คือใช้ตัวฮอร์โมน เอ็น เอ เอ ที่อัตรา แปดสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตรฉีดพ่นไปที่ช่อดอกโดยตรง หลังจากที่ฉีดไปที่ช่อดอกโดยตรงแล้ว หลังจากนี้ไม่เกินสามวัน พี่น้องเกษตรกรจะต้องรีบจัดการให้น้ำทันที กับเงาะ เพื่ออะไรเพื่อกระตุ้นให้เกิดการสร้างตาดอกรุ่นใหม่ไม่ใช่อดน้ำเลยนะครับถ้าอย่างนี้เสียหายหมด หลังจากฉีดล้างช่อดอกเสร็จสามวันเราจะให้น้ำเมื่อเราให้น้ำช่อดอกก็จะร่วง แล้วเขาก็จะสร้างตารุ่นใหม่จังหวะตรงนี้เราจะต้องใช้ปัจจัยบำรุงอย่างมากทีเดียวนะครับในเรื่องของการส่งเสริมการออกดอกซึ่งหลักๆก็จะมีสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของ amino acid มีอะโทนิกมีแคลเซียมโบรอน เราก็จะบำรุงไปอย่างน้อยสองครั้ง ตามความถี่ที่ท่านทำได้เราก็จะได้ดอกรุ่นใหม่และดอกรุ่นใหม่นี้ถ้าออกมาได้เขาจะมีอัตราการติดสูงไปเลย นี่คือ ลักษณะเทคนิคสุดท้าย ที่จะทำให้เราได้ดอกอีกรุ่นหนึ่ง ตรงนี้เป็นภาษาที่เราเรียกว่าล้างช่อดอก กรณีล้างช่อดอกเนี่ยมันเป็นกรณีที่ผมต้องย้ำนะครับว่าสาเหตุที่ทำ ดอกไม่ดีมีปัญหาโรค ดอกไม่สมบูรณ์ดูแล้วมันเป็นเชื้อรา มองแล้วมาหมอกลงน้ำค้างแรงดอกชุดนี้จะไม่ติด สรุปคือดอกไม่ดีว่าอย่างนั้นนะเราก็ล้างทิ้งไปแล้วเราก็ลงทุนกระตุ้นดอกรุ่นใหม่ เมื่อดอกรุ่นใหม่ออกมาก็จะมีอัตราการติดที่ดีนี่คือประเด็นเทคนิคการใช้เพื่อที่จะเพิ่มปริมาณ การติดผลของช่อเงาะ เงาะที่ผ่านกระบวนการจัดการตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วจะไม่เป็นขี้ครอก ย้ำว่าขี้ครอกก็คือเงาะที่ไม่ได้รับการผสมเกสรนะครับ ถ้าได้รับการผสมเกสรเขาจะ ไม่เป็นขี้คอก ฉะนั้นในประเด็นเงาะขี้คอกเราก็จะต้องไปแก้ไขปัญหาตรงนี้กันต่อไป นี่คือสาระของเช้าวันนี้ที่เกี่ยวกับเงาะ สำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ